แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่315ป้องกัน กู้จิ่งหยวนจากไปแล้ว ภายใต้การอำลาของซ่งสือชูเขาออกจากหมู่บ้านเข้าซานในช่วงยามค่ำคืน ยืนมองดูกู้จิ่งหยวนจนลับสายตาไปซ่งสือชูยืนอยู่กับที่เนิ่นนานล่วงเลยต้นปีมาแล้ว แต่อากาศก็ยังเย็นกลางคืนยังคงหนาวลมเย็นที่พัดมาเย็นเยือกไปถึงกระดูก สิ่งต่างๆถูกปกคลุมด้วยความมืดมิดยามค่ำคืน ซ่งสือชูหมุนตัวเดินมุ่งหน้ากลับไปในหมู่บ้าน กลับมาถึงลานเรือนเห็นซ่งอวินสวมเสื้อกันหนาวขนสัตว์ยืนอยู่ตรงใต้ต้นไม้ที่ลานบ้าน ยืนถูมือกันเพื่อความอบอุ่นขนตามีเกล็ดน้ำแข็งเป็นชั้นบางๆดูก็รู้ว่ายืนอยู่ตรงนี้มานานแล้ว ซ่งสือชูตกตะลึงรีบก้าวเท้าเข้าไปหาซ่งวินยื่นมือไปลูบหน้าซ่งวิน ไม่หนาวหรือมายืนตรงนี้ทำอะไรดึกดื่นเพียงนี้แล้วเหตุใดยังไม่นอนอีก ท่านแม่เขาไปแล้วหรือซ่งวินมองไปทางด้านหลังของซ่งสือชู นอกจากแสงจันทร์กับอากาศนอกนั้นก็ว่างเปล่าไม่มีอะไร ไร้เงาชายร่างกายใหญ่ แววตาฉายชัดถึงความผิดหวัง แม้ตอนที่กู้จิ่งหยวนอยู่เขาสามารถพูดต่อล้อต่อเถียงกันได้แม้จะแสร้งทำเป็นไม่สนใจ แต่หากไม่ได้เจอคนผู้นี้เป็นเวลานานในใจก็รู้สึกผิดหวังไม่น้อย ซ่งสือชูจูงมือซ่งวินเข้ามาในห้องหนังสือเทน้ำร้อนถ้วยหนึ่งแล้วมองซ่งวิน ไม่อยากให้เขาจากไป แล้วเหตุใดถึงไม่ไปอำลาเล่า พวกท่านจูจีกันอยู่หากมีเด็กเพิ่มมาคนหนึ่งจะไม่เป็นก้างขวางคอหรอกหรือ ทันทีที่ซ่งวินเอ่ยปากพูดออกมาก็รีบเอามือปิดปากตนเองทันที จ้องมองซ่งสือชู ก็เกิดความสงสัยในตนเอง เขากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ทำไมถึงพูดจาหึงหวงออกไปเช่นนั้นราวกับคนโดนทิ้งอย่างไรอย่างนั้น เขาเปลี่ยนไปซ่งวินรู้สึกสับสนเขาไม่อยากกลายเป็นเด็กพูดจางุ่มง่าม ซ่งสือชูเอื้อมมือไปลูบศีรษะซ่งวินมัวคิดถึงเรื่องจูจีอะไรกันอยู่อย่าว่าแต่ว่าคนผู้นี้ยังไม่ใช่พ่อจริงๆของเจ้าเลย ต่อให้เป็นจริงๆพวกเราก็ยังเป็นคนในครอบครัวคนในครอบครัวมีเรื่องอะไรที่ถือว่ารบกวนกัน ซ่งสือชูพูดจบก็ยกถ้วยขึ้นมาจิบน้ำ สายตาซ่งอวินที่อยู่ตรงข้ามเริ่มเปลี่ยนไป เริ่มมีความรู้สึกสงสารบิดาขึ้นมา ถึงตอนนี้ก็ยังชนะใจท่านแม่ไม่ได้ก็เท่ากับยังไม่ได้เปลี่ยนสถานะเป็นทางการ จิ ไม่ได้สิ ทันใดนั้นหน้าผากก็ถูกตีไปทีหนึ่งแหงนหน้าขึ้นมามองซ่งสือชู ท่านแม่ท่านตีข้าจนจะโง่อยู่แล้วในภายภาคหน้าก็คอยดูเลยเด็กเสียสติคนหนึ่งแล้วกัน ถึงเวลานั้นก็จะไม่มีผู้ใดทำให้ท่านภูมิใจ เจ้าไม่ต้องทำสิ่งใดหรอกซ่งสือชูมองบน เห็นว่าด้านนอกฟ้าใกล้สว่างแล้วก็ไล่ซ่งวินกลับห้องตนเองไปเป็นเด็กไม่พักผ่อนให้เพียงพอจะทำให้ไม่สูง ค่ำคืนได้ผ่านไป ซ่งสือชูกลับมาจากการฝึกฝนพบว่าหน้าเรือนมีรถม้ามาจอดอยู่คันหนึ่ง รถม้าหรูหราเห็นแล้วก็เข้าใจถึงสถานการณ์ท่านหญิงหลินอันกลับมาแล้วไม่รู้ว่านางฟื้นตัวเป็นเช่นไรบ้าง ซ่งสือชูเดินเข้าไปด้านในได้ยินเสียงท่านหญิงหลินอันออกคำสั่งกับคนติดตาม ระวังหน่อยด้านในเป็นของมีค่าหากเสียหายชดใช้ด้วยชีวิตเจ้าทั้งชีวิตยังไม่พอเลย เจ้าจะรีบเดินไปที่ใดมองพื้นด้วยสิ ส่วนเจ้าเหตุใดถึงเลอะเช่นนี้ล่ะ ซ่งสือชูหัวเราะออกมาคนเขาทำงานเร็วก็บ่นทำงานช้าก็ว่าเอาใจยากอะไรเช่นนี้ พอได้ยินเสียงหัวเราะท่านหญิงหลินอันก็หันหน้ากลับมาอย่างรวดเร็ว ครั้นเห็นว่าเป็นซ่งสือชูดวงตาก็เป็นประกาย นางอมยิ้มแล้วเดินเข้ามาหาซ่งสือชูใบหน้าของข้าดีขึ้นมากทีเดียว เพียงแต่ยังมีรอยจางๆเป็นชั้นๆท่านหญิงหลินอันพูดแล้วก็ก้มหน้าลงใบหน้าแสดงออกถึงความไม่สบายใจ นางยังมีความกังวลใจไม่รู้ว่าใบหน้าของตนเองจะดีขึ้นได้หรือไม่ ปีที่แล้วตอนมาที่นี่ครั้งแรกแค่ต้องการให้ปากเป็นเหมือนคนทั่วไปก็พอใจแล้ว พอถึงยามนี้ความต้องการนางยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ แม้รอยด่างบนหน้ายังมีร่องรอยอยู่แต่พอผัดแป้งเล็กน้อยก็แทบจะมองไม่ค่อยออกแล้ว ทว่าสตรีค่อนข้างละเอียดอ่อนกับเรื่องแป้ง หากทำให้ดีกว่าเดิมผู้ใดจะไม่ต้องการกันเล่า จึงมองซ่งสือชูแล้วกระซิบว่าเจ้าได้ยินข่าวของตู้เวยหรือไม่ เกิดเรื่องอะไรขึ้นซ่งสือชูเกือบลืมสตรีทึ่มและไม่รู้จักตนเองคนนี้ไปแล้ว พอได้ยินท่านหญิงหลินอันพูดขึ้นมาในใจก็เกิดเสียงกึกกึก หากไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นตู้เวยชื่อนี้คงไม่ถูกพูดออกมาจากปากท่านหญิงหลินอัน สีหน้าของท่านหญิงหลินอันแสดงออกถึงเรื่องที่ยากจะอธิบายเป็นคำพูดออกมา กระซิบบอกว่านายอำเภอเซินของพวกเจ้าช่างมีความสามารถนัก ทำให้ภรรยาเอกของตนเองกลายเป็นอนุภรรยาไปได้ตู้ซื่อหลางสัญญากับตู้เวยว่าจะให้นางเป็นภรรยาเอกของนายอำเภอ นี่ถือว่าเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่จริงๆ เซินไหวรั่วจะยอมตกลงหรือไม่นะเขากินอยู่กับหยวนซื่อมาตั้งหลายปีต่อให้ไม่มีความรู้สึกแต่ก็ยังมีบุญคุณอยู่ จริงหรือซ่งสือชูถาม ท่านหญิงหลินอันพยักหน้าดูเหมือนนายอำเภอเซินยังไม่พอใจกับตำแหน่งตอนนี้เท่าไหร่ อยากจะเลื่อนขึ้นไปอีกหน่อยในวังมีคนที่ทำเรื่องได้ตู้ซื่อหลางมีเส้นสายเหตุใดจะไม่ใช้ อีกทั้งหลังจากดวงตาของตู้วัยใหญ่ขึ้นแล้วถือว่าดูดีเลยทีเดียวซ้ำยังเยาว์อยู่ ได้ยินมาว่าภรรยาของนายอำเภอเซินนั้นก็ไม่สามารถมีบุตรได้บุรุษคนใดก็อยากจะมีบุตรชายกันทั้งนั้น ท้องไส้ซ่งสือชูเริ่มปั่นป่วน เมื่อนึกถึงตอนที่เซินไหวรั่วยืนอยู่ตรงหน้านางแล้วมีท่าทีแสดงความรักอย่างจริงใจ บุรุษคนนี้ทำได้อย่างไรตอนที่อยู่กับนางก็มีท่าทีอีกอย่างหนึ่งพออยู่กับสตรีคนอื่นก็ส่งสายตาให้อีกหน้าสะอิดสะเอียนนัก ไม่แปลกใจเลยว่าเหตุใดคนรุ่นหลังถึงว่ากันว่าบุรุษก็เหมือนหอมใหญ่พอปอกมาหนึ่งชั้นก็ยังมีอีกชั้นหนึ่ง ยังกล่าวกันอีกว่าใจของบุรุษเหมือนทุเรียนมีใจที่จริงใจแต่ก็เหมือนหนามทุเรียนเช่นนั้นจริงใจกับผู้อื่นเหมือนหนามทุเรียน แม้ปากจะบอกว่ามีใจให้แต่ก็มีเยอะเหมือนหนามทุเรียน เซินไหวรั่วแสดงถึงความเป็นบุรุษได้อย่างถึงอกถึงใจ ทำให้นางมีความคิดด้านลบต่อบุรุษทุกคนไปแล้ว หายใจเข้าออกลึกๆจัดการความปั่นป่วนในท้องในโลกนี้ยังคงมีบุรุษดีๆอยู่ไม่ควรเอาส่วนที่ไม่ดีมาทำให้โลกไม่น่าอยู่ นางก็ไม่ได้ตาบอดที่จะถูกบุรุษไม่ดีหลอกได้ ตอนนี้จึงจะสามารถปรับสภาพอารมณ์กลับมาได้ นางมองท่านหญิงหลินอันแสดงว่าเมืองถงถึงเวลาเปลี่ยนนายอำเภอแล้วงั้นหรือ ไม่เร็วเพียงนั้นหรอก เซินไหวรั่วยังหนุ่มอยู่ยังมีโอกาส ตอนนี้ราชสำนักมีเรื่องเกิดขึ้นมากมาย องค์รัชทายาทกับองค์ชายสามแย่งชิงกันต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันผู้ใดจะกล้าทำอะไรในช่วงเวลานี้ หากลงมืออะไรไปก็อาจทำให้เกิดสงครามได้ตู้ซื่อหลางไม่ได้เบาปัญญาเช่นตู้เวยหากคนตระกูลตู้ไม่เห็นเหยื่อย่อมไม่โผล่ออกมาตะครุบ เรื่องการเตรียมกองทัพก่อนผู้ใดก็สามารถทำได้ทั้งนั้นแต่คนบ้านนั้นฉลาดนัก จะสนับสนุนฮ่องเต้ที่ขึ้นครองบัลลังก์เท่านั้นพอเป็นเช่นนี้ไม่ว่าผู้ใดจะขึ้นเป็นฮ่องเต้ก็ไม่อาจกำจัดเขาได้ ท่านหญิงหลินอันกล่าวเสียงเบา คำพูดเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท่านพ่อกับพี่ชายหารือกันเรื่องในราชสำนักพอมาเจอกับซ่งสือชูนางก็อดไม่ได้ที่จะเล่าออกมา เรื่องเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องโป้ปดอะไรแต่ก็ทำให้ซ่งสือชูรู้เรื่องราวเพิ่มขึ้น เช่นนี้ก็สามารถเอามาวิเคราะห์และเตรียมการรับมือ หากเป็นแค่กบในกะลาก็จะไม่มีวันรู้เรื่องราวของโลกภายนอก ความสามารถของซ่งสือชูไม่ช้าก็เร็วก็คงจะได้ปรากฏต่อหน้าของคนเหล่านี้ นางพูดอะไรออกมาซ่งสือชูก็จะรู้มากขึ้นในขณะเดียวกันก็จะเข้าใจสถานการณ์มากยิ่งขึ้น แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่316ทึ่มทื่อ ในอนาคตจะได้ไม่ยุ่งวุ่นวาย เดิมทีนางอยากจะพาซ่งสือชูกลับไปที่จวนเอามาเป็นคนข้างกายแต่ตอนปีใหม่นางเอาเรื่องนี้ไปบอกท่านพ่อ กลับถูกปัดตกไป ตั้งแต่โบราณกาลมาคนที่มีความสามารถเช่นนี้ก็เพิ่งจะมีเพียงซ่งสือชู การได้พบกันถือว่าเป็นโชคดีหากไม่ได้พบกันยามนี้นางก็คงยังเป็นนางอัปลักษณ์อยู่และคงต้องใช้ชีวิตอยู่แต่ในเงามืด พบเจอคนเช่นนี้คนปกติทั่วไปคงจะรวบมาเป็นของตน แต่คนที่ฉลาดจริงๆเขาจะรู้ว่าสิ่งใดคือหยิ่งยโสโอหังสิ่งใดคือสันโดษนิสัยเช่นนี้คนตรงหน้านี้ก็มีเช่นกัน มิฉะนั้นพื้นที่ต้าอินอันกว้างใหญ่ทรัพยากรก็มีมากมาย ไม่ว่าจะเมืองหลวงหนานจิงซูโจวหางโจวหยางโจวก็คงเจริญรุ่งเรืองยิ่งกว่านี้ ปุถุชนธรรมดาก็อยากไปสัมผัสความเจริญรุ่งเรือง ดังบทกลอนที่กล่าวว่า10 ปีที่หยางโจวราวกับฝันไปบทกลอนพรรณนาถึงเรื่องราวของที่แห่งนั้น คนเพียงคนเดียวสามารถยืนหยัดใช้ชีวิตตามลำพังในหมู่บ้านต้องเป็นคนถือทิฐิอย่างแน่นอน คนเช่นนี้ทำได้เพียงแค่คบค้าสมาคมไม่สามารถเอามาเป็นคนข้างกายได้ ไม่เช่นนั้นอาจผิดใจกันได้ ในฐานะที่เป็นคนธรรมดาไม่ว่าจะคิดอย่างไรก็จะไม่ไปเป็นศัตรูกับคนที่เชี่ยวชาญด้านวิชาแพทย์ การแลกเปลี่ยนที่ไม่คุ้มค่าเช่นนี้ติ้งเป่ยโหไม่คิดจะทำ เป็นถึงบุตรีเพียงคนเดียวของติ้งเป่ยโหท่านหญิงหลินอันได้รับการอบรมสั่งสอนมาเป็นอย่างดี ยามนี้นางมองซ่งสือชูแล้วเริ่มพูดเรื่องที่รู้ออกมา ซ่งสือชูเริ่มมีความประหลาดใจท่าทีของท่านหญิงหลินอันนั้นเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ปีที่แล้วที่เจอครั้งสุดท้ายยังเป็นเด็กที่หยิ่งโสทำตัวใหญ่กับฟ้าคิดว่าตนเองยิ่งใหญ่ที่สุด ยามนี้คาดไม่ถึงว่าจะสามารถสื่อสารกันได้อย่างสงบเช่นนี้ จ้องมองท่านหญิงหลินอันด้วยสายตาคาดหวังทำให้ท่านหญิงหลินอันยิ่งพูดเสียงยิ่งเบาลง แล้วนางก็มองซ่งสือชูเจ้ายังจะฟังอยู่หรือไม่มัวแต่จ้องข้าอยู่ได้ จ้องเจ้าก็เท่ากับมองเจ้าอยู่ใช่มองผู้ใดที่ใดกัน พูดต่อสิ วันหน้าแม่นางตู้คนนั้นก็จะแต่งมาอยู่ที่เมืองถงแล้วเมืองถงเล็กเท่านี้จะพอสำหรับแม่นางตู้หรือ แต่งกับไก่ย่อมไปตามไก่แต่งกับสุนัขย่อมไปตามสุนัข อีกอย่างรูปโฉมของเซินไหวรั่วเองก็ไม่แย่ ภรรยาเอกที่บ้านก็กลายเป็นอนุภรรยาพอตู้เวยมาก็กลายเป็นภรรยาเอกในทันที คาดว่าน่าจะพอใจอย่างยิ่งอย่างไรเสียความฉลาดทางอารมณ์นางอาจไม่ได้ อยู่ที่เมืองหลวงไม่ค่อยมีความสุขแต่สามารถเป็นใหญ่ในเมืองถงสถานที่แห่งนี้ได้ ท่านหญิงหลินอันไม่ให้ค่ากับตู้เวยเลยแม้แต่น้อย หันไปเห็นซ่งสือชูที่ทำหน้าคล้ายยิ้มไม่ยิ้มทำให้รู้สึกตัวว่าคำพูดของตนนั้นไม่เหมาะสม เมืองถงไม่ใช่เมืองที่เล็กนะเป็นเมืองที่ดีเลยทีเดียว55ที่นี่มีสมบัติล้ำค่า ภูเขาและแม่น้ำที่สวยงามมีจิตวิญญาณแห่งความงามซึ่งสามารถบ่มเพาะให้คนมีพรสวรรค์โดดเด่นขึ้นมาได้ ซ่งสือชูถึงกับมองบนที่แท้ท่านหญิงหลินอันก็รู้จักประจบเยินยอเช่นกัน ไปพักผ่อนเถิดเดินทางมาตั้งไกลคงเหนื่อยแย่แล้วซ่งสือชูพาท่านหญิงหลินอันเข้ามาในเรือน นับตั้งแต่กู้จิ่งหยวนกลับมา นางก็จัดการแบ่งที่พักเข้าที่เรียบร้อย บุรุษให้พักนอกเรือนสตรีให้พักในเรือนไม่ได้แบ่งเรือนฝั่งตะวันตกหรือฝั่งตะวันออกแล้ว ไม่เช่นนั้นกลางคืนอาบน้ำแล้วเจอบุรุษคงจะไม่สะดวกเป็นแน่ ส่วนเรื่องการแบ่งห้องนอนท่านหญิงหลินอันก็ไม่ได้มีความเห็นอันใด ถึงอย่างไรแต่ละห้องก็มีรูปแบบเดียวกันอยู่แล้ว พอหลับไปตื่นหนึ่งฟ้าก็มืดแล้ว ด้านนอกมีกลิ่นเผ็ดหอมลอยเข้ามาท่านหญิงหลินอันถึงกับน้ำลายสอรู้สึกอยากกินข้าวขึ้นมาทันที หิวเป็นอย่างมากหลังจากกลับไปเมืองหลวง นางก็ไม่มีโอกาสได้กินสิ่งนี้อีกไปพูดเรื่องที่ว่าหม้อไฟนั้นอร่อยเพียงใดให้พวกท่านพี่และท่านพ่อฟังแต่ว่าพวกเขาก็ไม่เชื่อ หึ ไม่เชื่อก็ตามใจนางกินคนเดียวก็ได้ นางรีบออกมาจากห้องยังไม่ทันได้หยุดเท้าลงก็เห็นคนผมดำใส่เสื้อขาวยืนอยู่ตรงลานบ้านท่าทางสุขุมและถือหนังสืออยู่นั่นก็คือซ่งวิน ท่านหญิงหลินอันหยุดเดินลงปีที่แล้วนางไม่เคยเห็นเด็กคนนี้เลย มีผิวพรรณที่ขาวนวลผ่องมองแล้วทำให้คนรักด้วยความทนุถนอม เพียงแต่ท่าทีที่เยือกเย็นนั้นจะเป็นอุปสรรคกั้นไว้ไม่ให้คนเข้าหาจิยามเด็กไม่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน นิสัยดียังดีหน่อยแต่กลับมีใบหน้าที่เย็นชาไม่รู้ว่ามีเด็กเช่นนี้จะทำให้เป็นกังวลใจมากน้อยเท่าใด เจ้าเป็นผู้ใดผู้ปกครองเจ้าเล่าเหตุใดจึงมาอยู่ที่นี่ท่านหญิงหลินอันวางท่าราวกับเป็นเจ้าของบ้านเดินเข้าไปหาซ่งวิน สายตาที่จดจ่ออยู่กับหนังสือของซ่งวินเปลี่ยนหันมามองท่านหญิงหลินอัน มองเสื้อผ้าหน้าผมของท่านหญิงหลินอันตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าแววตาก็เปลี่ยนเป็นสุขุมเหตุใดข้าต้องตอบคำถามเจ้าด้วย เอาเช่นนี้หนึ่งคำถามหนึ่งเม็ดทองเป็นอย่างไร ท่านหญิงหลินอันเอากระเป๋าออกมาจากเอวเอาเม็ดทองที่มีขนาดเท่าเม็ดถั่วออกมาไว้บนมือ แสงนวลของดวงจันทร์ที่เพิ่งขึ้นนั้นสว่างไสวเม็ดทองถูกอาบไล้ด้วยแสงจันทร์ซ่งวินรีบเบือนสายตาออกจากทองเหล่านั้น เขาไม่ใช่ซ่งวินคนก่อนที่ยอมก้มศีรษะเพื่อเศษเงินแล้วตอนนี้ได้ผ่านมา2 ปีในการตกตะกอนเขากลายเป็นอีกคนแล้ว เขามีวิธีทำให้ได้ทองนั้นมาครอบครองแต่ไม่ใช่เอาแต่จ้องมองตรงๆ เพราะจะทำให้คนมองออกได้เขาอยากมีเงินทองง่ายดายและตรงไปตรงมาเช่นกระดาษขาวแผ่นหนึ่ง เขาอยากจะเป็นคนที่ยืนอยู่เฉยๆก็มีคนเอาเงินมาให้ถึงที่ เขามองท่านหญิงหลินอันนิ่งๆไม่เอื้อนเอ่ยวาจาแม้เพียงคำเดียว แต่ทว่าการกระทำเช่นนี้ปลุกเร้าจิตใจท่านหญิงหลินอันซ้ำในห้องครัวยังมีเทียนที่ถูกจุดอยู่ แน่นอนว่าข้าวเย็นนั้นยังเตรียมไม่เสร็จ นางจะไม่ปล่อยให้รออย่างเสียเปล่ามิสู้มาต่อล้อต่อเถียงกับเด็กคนนี้สักหน่อยดีกว่า นางหยิบเม็ดทองออกมาเจ้าแซ่อะไร ซ่งตอบด้วยท่าทีเหยียดหยาม ท่านหญิงหลินอันอยากจะถามต่อแต่ซ่งวินไม่ให้ความร่วมมือ เขาตอบไปแล้วหนึ่งคำถามจึงยื่นฝ่ามือขาวๆออกมาพร้อมกับกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าทองเล่า ท่านหญิงหลินอันถึงกับตกตะลึงยื่นทองใส่มือซ่งวิน ถึงค่อยรู้สึกได้ทีหลังว่าที่แท้เจ้าเด็กที่เย็นชาคนนี้ก็อยากได้เงินเช่นกัน ซ่งอวินเห็นท่านหญิงหลินอันยังยืนอึ้งไม่ได้ถามต่ออีกในใจก็รู้สึกเสียดายขึ้นมาเขากำทองในมือแล้วคิดวิธีหาเงินอยู่ในใจ ตอนนี้เขาเป็นคนมีเงินแล้ว สามารถไปทำการค้าขายเล็กๆได้แล้ว เช่นเขาเคยกินบะหมี่เย็นเป็นแป้งที่ล้างแล้วเอามาเข้าเตานึ่งครู่หนึ่ง หั่นเล็กน้อยคลุกสักหน่อยแล้วปรุงรสด้วยเครื่องปรุงรสชาติเท่านี้ก็ออกมาดีแล้วยามนี้ในเมืองอำเภอมีร้านของท่านลุงขายอยู่ แต่บะหมี่เย็นของท่านลุงไม่ได้ใส่พริก ของกินที่ไม่ได้ใส่พริกช่างไม่มีจิตวิญญาณเอาเสียเลยหากเขาใช้คนให้ไปเข็นรถขายบะหมี่เย็นวันหนึ่งคงได้ไม่น้อย ส่วนเรื่องที่สามารถเบียดกับชื่อเสียงของซ่งรุ่ยเสียงได้หรือไม่นั้น ซ่งวินหัวเราะออกมา ท่านลุงยังมีไข่ทองคำอาหารสิ่งนี้มีสีเหลืองแวววาวรสชาติก็ดีสามารถทำเงินได้ไม่น้อยหากเขาจะทำบะหมี่เย็น ญาติก็ส่วนญาติกิจการก็ส่วนกิจการ จะเอามาเกี่ยวกันไม่ได้ คนที่จะมาทำบะหมี่เย็นนั้นเขาก็หาไว้แล้วคือเหมาซื่อ สตรีแซ่เหมาคนนี้แม้ว่าจะตระหนี่ทีเหนียวและชอบพูดจาเลื่อนเปื้อนเรื่อยเปื่อย แต่ตอนที่ไปทำเค้กกับโจอันนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่มีความคิดคนหนึ่ง หากเอามาใช้งานอาจได้ผลลัพธ์ที่เกินคาดก็เป็นได้ ในขณะที่ซ่งสือชูเดินออกมาจากห้องครัวนั้นก็เห็นซ่งอวินยืนนิ่งตกอยู่ในภวังค์ นางมองท่านหญิงหลินอันเขาเป็นอะไรเหตุใดจึงมีท่าทางทึ่มที่เช่นนั้น